นัดเจอจอมฝันวันทองอุไรบาน ทุกปีบ้านเรามีงาน ทองอุไรบานที่คลองใหญ่ พี่เฝ้ารอ ยอดชีวันฝันใจ อดีตเทพีครองใหญ่ หวังชื่นใจเมื่อได้เจอกัน ชิงช้าสวรรค์ หมุนพลันเปลี่ยนสี พี่รอคนดี ตรงนี้ด้วยใจมุ่งมัน ยินเสียงโทรศัพท์ พี่กดรับไม่ทัน เหตุใดจอมฝัน ตัดสายหรือมีชายรอ คิดไป ใจสั่น นี่มันอะไร หรือมีเหตุร้าย หรือมีใครอื่นเคลียครอ ปล่อยให้พี่คนนี้เฝ้าแต่รอ หัวใจเริ่มฟอ เพราะน้องหลอกให้มาคอย พบแล้วจอมฝัน วันทองอุไรบาน วันนี้น้องมาร่วมงาน ทองอุไรบานที่ครองใหญ่ น้ำตาพี่ร่วง ดังพวงดอกทองอุไร เห็นภาพบาดตาบาดใจ ชายใหม่ที่เธอควงมา